ทุกคน Pinja ก็จะพาทุกคนมาดูที่เดิมค่ะเนาะ ที่แม่น้ำกึมมิโยกิที่เรามากันวันนั้นแหละค่ะ มันใกล้บ้านดีไง ขี้เกียจขับรถไปไกลนะ เออ ตรงทะเลสาบก็ขี้เกียจขับรถไปแล้วล่ะค่ะทุกคนเนาะ ขี้เกียจเฉยๆนี่แหละค่ะ จริงๆทะเลสาบห่างจากบ้าน Pinja ประมาณ 15-16 กิโลนี่แหละค่ะเนาะ ก็ไม่ไกลหรอก ขับรถแป๊บเดียวถึง แต่ก็ขี้เกียจไป ก็ถ้าแม่น้ำตรงเนี้ยกึมมิโยกิก็คือมันอยู่ติดบ้าน Pinja เลยไง ประมาณ 2 กิโลค่ะ มันคือใกล้มากเนาะ ทุกคนดูความสูงของหิมะ เดี๋ยว Pinja หาจอดรถก่อนนะ มาทุกคน <laughs> หิมะเยอะมาก ไปดูแม่น้ำกัน ไป ที่เดิมเลยแหละ ที่เดิมที่เรามากันวันนั้นเนาะ ไปกันค่ะ <laughs> ไป แม่น้ำที่เดิม อันนี้แดดจะแบบส่องตานิดนึงนะคะทุกคน ตาหยีเลยอะ <laughs> ตาหยีหยีเลย โอ้โอ้โอ้ เดินยากจักหน่อยจ้ะ หิมะมันหลายจ้ะ ดู <laughs> หิมะข้างหลังหลายมากเลย โอ้ เดี๋ยวจะพาไป โอ้ เฮ้ย วันนั้นยังไม่ละลายเท่าไหร่ วันนี้เริ่มละลายแล้ว แต่เดี๋ยว อันนี้คือสะพานตกปลาด้วยจ้ะ <laughs> สะพานที่เขามาขึ้นเรือกันเนาะ พี่น้อง Pinja สิ โอ้โห ทุกคน Pinja จะพาทุกคนดูเรือนะ ทุกคนเห็นเรือไหม มองไม่เห็นใช่ไหม Pinja สิโกยหิมะให้เบิ่ง เรือ หิมะท่วมเรือ เออ นั่นแหละ หิมะถมเรือ ไปเบิ่ง โอ้ เครื่องบิน ป๊าด พี่น้อง อยู่ๆก็เห็นเครื่องบินเนาะ พุ้นนะ พุ้นนะ เครื่องบินกำลังจะลงจอด <laughs> เฮ้ย สีฟองฟ้านี่ หลายๆคนก็สิเหลียวบ่เห็นเนาะ อู้ รถไฟมา รถไฟมา รถไฟมาพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่ บอกแล้วว่ามันเป็นทางรถไฟที่ Pinja บอกเลย รถไฟคือช้าแท้ อันนี้จะเป็นรถไฟแบบว่าขนของจ้ะ จักเขาขนอีหยัง ขนน้ำมันบ่ หรือว่าขนหยังก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง พะนะ เฮ้ย เห็นรถไฟเนาะ เออ ไป รถไฟขับช้าโพด เฮาไปเบิ่งแม่น้ำกันต่อ นี่ทุกคน <laughs> มันคือเรือนะคะ นี่ หิมะท่วมเนาะ เดี๋ยว Pinja สิไปโกยหิมะให้เบิ่งเด้อ โอ้ย พี่น้องคักหลายโพดโพหิมะปีนี้ คอยเบิ่งเด้อ อันนี้คือทรงของเรือเด้เนี่ย มา Pinja สิโกยให้เบิ่ง Pinja สิโกยให้เบิ่งเด้อ <laughs> โอ้โห พี่น้อง หิมะมันหนาจ้ะ คือสิโกยบ่เห็นดอกจ้ะ เนาะ แต่ว่ามันคือ โอ้โห หนาว หนาวมือเลยพี่น้อง หิมะมันหนาจ้ะ ไปดูเรืออันนู้นสิง่ายกว่าจ้ะ เห็นบ่อันนู้นเนาะ นู่น อันนี้หนาว ไปดูอันนู้นดีกว่า ดูทุกคน นี่ก็คือเรือที่ว่าเขาตกปลานะจ๊ะ <laughs> นั่น หิมะท่วมจ้ะ หิมะตกท่วมเรือเนาะ อันนี้คือแม่น้ำเด้อจ้ะ แต่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะ ไป จะพาเดินไปดูใกล้ๆ เดี๋ยว Pinja จะพาเดินลงไปดูใกล้ๆ ด้วยจ้ะว่าน้ำแข็งนี่เริ่มละลายปานใดแล้วจ้ะ เนาะ แม่น้ำเมิดนี่เด้อจ้ะ ไม่ใช่ทะเลสาบนะ ถ้าทะเลสาบจะ โอ้ย ทะเลสาบยังขับรถบนทะเลได้อยู่เลยค่ะ เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นแม่น้ำ แม่น้ำก็คือว่าเหมือนแม่น้ำโขงบ้านเรานั่นแหละเนาะ แม่น้ำมันจะแบบว่า น้ำมันสิลึกเนาะ โอ้ย ค่อยๆ เดินจ้ะพี่น้อง ป๊าด ละลายกว่าเดิมอีกค่ะ ละลายกว่าเดิมอีกเนาะ ละลายกว่ารอบนั้นที่เรามาดูกันน่ะ คลิปนั่นน่ะ นั่นน่ะนะ กำลังละลายแล้วจ้ะ โอ้ย ละลายกว่าเดิม อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ที่เรามาดู ไม่ถึงอาทิตย์หรอก น่าจะ 3 วัน 4 วันที่แล้วเนี่ยเนาะ ป๊าด ดูสิคะทุกคน ดู พะนะ ธรรมชาติเนาะ ป๊าด ดินแดนขั้วโลกเหนือพี่น้องเอ้ย ไปทุกคนไปดู ไปจับดูกัน อือหือ ย้านตกน้ำเด้วะ อุ้ย บ่กล้าไปใกล้ดอกจ้ะ กลัวตกน้ำเนาะ นี่แหละค่ะ Pinja มาหาตกปลาแถวนี้นะ หน้าร้อนคนขึ้นเรือเยอะมากเลย คนขับเรือ ที่นี่เขามีเรือส่วนตัวตัว เรือสปีดบงสปีดโบ๊ทขนาด สิจับจังไดล่ะพี่น้อง ย้านตกน้ำเนาะ โอ้ย ว่าสิจับให้ดู บ่กล้าจับหรอกจ้ะ เบิ่งแต่คลิปวิดีโอเอาก็พอจ้ะ บ่กล้าลงไป ย้านตก มันเริ่มละลายแล้วนั่น เห็นบ่ พี่น้อง เอาเป็นว่าบ่กล้าจ้ะ บ่กล้าลงไปจับนะคะ <laughs> ย้านตก เนาะ ถ้าเกิดเราเหยียบไปแล้วมันตกทำไงดี น้ำลึกอยู่เด้อจ้ะ แม่น้ำ น้ำมันลึก โอ้ย บ่กล้าดอกจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นทะเลสาบกล้าอยู่จ้ะ ทะเลสาบน้ำมันตื้น แล้วก็มันยังไม่ได้ละลายปานนี้จ้ะ ทะเลสาบนะ รถยังขับไปได้เลย รถขับบนทะเลสาบได้อยู่ เดินก็ยังได้จ้ะ ตอนนี้เนาะ แต่ว่า โอ้ แม่น้ำนี่บ่กล้าเสี่ยงจ้ะเนาะ เอาเป็นว่าข้างหลังนี่คือแม่น้ำจ้ะ <laughs> บ่กล้าจับให้เบิ่งจ้ะเนาะ นี่แหละ บ่ทันละลายเลยเด้อ ถ้าจักหน่อยก่อน ประมาณสักพฤษภานี่แหละจ้ะ พฤษภาคมเนาะ พฤษภา มิถุนา ละลายเบิดแล้วจ้ะ โอเคค่ะ ทุกคน คลิปนี้ Pinja ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่รับชมจนจบนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับ Pinja ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ มีอะไรจะถามเพิ่มเติมก็สามารถถามกันได้นะคะ โอ้ ตอนนี้แดดส่องตามากๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ แดดแต่ว่าไม่ได้ร้อนนะคะ หนาวเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ชอบดูคลิปสั้นๆ ขี้เกียจฟังยาวๆ ก็อย่าลืมตาม Pinja ไปที่ TikTok ด้วยนะคะ ชื่อ TikTok ว่า Pinja พัฒน์2นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ก็ปีนี้กะว่าจะทำคลิปเยอะๆ กว่าเดิมนะคะ สำหรับการเก็บเห็ดและเก็บผลไม้ฟินแลนด์นะคะ ในดินแดนเขตขั้วโลกเหนือ อยากเอาความรู้ความสามารถของตัวเอง <laughs> ความสามารถเหรอ <laughs> ความสามารถในการเข้าป่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวใหม่ๆ จากดินแดนขั้วโลกเหนือมาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆ นะคะ สิ่งที่แปลกใหม่จากที่นี่เนาะ โอ้โห แดดส่องตามากเลยค่ะทุกคน อย่าลืมกดแชร์กับ Pinja ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ แดดส่องมาก แต่สวยเนาะ